สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนงานเชื่อมไฟฟ้าเป็นครั้งแรกเลย นะครับเราไม่ได้ เรียนรู้อะไรเลยเราไม่มีอะไรเลยนะเรียนแต่ทฤษฎีเข้าใจปะดังนั้นครั้งแรกเลยนะครับก็คือเราไม่มีเบื้องต้นอะไรเลยเราจะมาทดลองทดสอบ ว่าเป็นแบบไหนยังไงวันนี้นะครับ ได้เยอะเยอะมากเลยประสบการณ์นะครับดังนั้นที่ครูสอนไปก็คือเราต้องเอาอุปกรณ์ มาวางไว้มาเตรียมไว้ให้พร้อมก่อน เราเตรียมความพร้อมของตัวเราแล้วใช่ไหมครับชุดอะไรเรียบร้อยนะดังนั้นก็อุปกรณ์นะอุปกรณ์ก็ที่ครูเตรียมไว้ก็เอามาฝึกนะก็เบิกมาแล้วก็มาใส่ใส่ในบูธในสถานีนี้ นะครับว่าเราใช้ตรงนี้ โอเคไหมครับแต่ครูมาสาธิตให้เราดูตรงนี้ก็คือเพื่อเป็นตัวอย่างให้เราดูนะครับว่า เป็นแบบไหนยังไงนะครับโอเคนะดังนั้นดังนั้นเราก็ มาฝึกมาปฏิบัติสถานีนี้ให้ buddy กันสองคนจับคู่ buddy กัน สถานีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดฝั่งนี้มีแปดสถานี อันนี้ก็คือเก้าสถานีที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกฝั่งนี้อีกแปด นะครับดังนั้น ของครู หนึ่งถึงแปดตรงนี้ของครูหมายเลขอะไรครับ หมายเลขเก้านะครับครูก็เอาอุปกรณ์ถ้าถ้าครูฝึกนี้ครูก็เอาอุปกรณ์ตรงนี้มาวางนี้นะครับแต่ครูก็เดี๋ยวมาสาธิตให้เราดูตรงนี้โอเคนะครับทำแบบนี้ให้พร้อมก่อนครูยังไม่ได้เปิดสวิตช์อะไรเลยนะครับได้เรียบร้อยแล้วเรารู้หมายเลขแล้วเราก็ไปเปิดสวิตช์ครูก็เปิดเปิดสวิตช์ตรงนี้ตรงนี้มา มันก็มีหนึ่งถึงแปดนะครับและเก้าถึงสิบหกของครูหมายเลขเก้าใช่ไหมครับครูก็เปิดหมายเลขเก้าไฟก็วิ่ง ตามรางมานี้แล้วก็ไปสถานีตรงนู้นนะครับ มาเข้าตรงนี้ นะครับดังนั้น ดังนั้นครูรู้ละครูก็ต้องมา เปิดสวิตช์ข้างหลัง แล้วก็เอาสาย สายดิน สายกาว สายไฟ สายเคแบบนี้สองอัน นะครับดังนั้นมันจะมีอยู่สองเส้นแน่นอนครับก็คือสายกาวสายดินตรงนี้กับสายคีบลวดเชื่อมตรงนี้นะครับครูก็เอาสายสายกาวเนี่ยคีบไปตรงนี้ให้แน่นให้แน่นนะครับก่อนตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้ก็คือสายคีบกับ ลวดเชื่อมของเราตรงนี้นะครับก็มาวางไว้ ดังนั้นการเชื่อมของเราก็คือเชื่อมกับชิ้นงานรองก่อน นะครับเชื่อมกับชิ้นงานรองก่อน เวลาเชื่อมนะครับให้เรา ตั้งใจนะตั้งใจอย่าตื่นตระหนกอะไรอย่างนี้ไม่เอานะครับใส่อุปกรณ์ใส่ถุงมือแบบนี้ก่อน แรกเลยใส่แบบนี้ก่อน เรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำการจับแบบนี้ดูดูจับแบบนี้ ให้เราคีบลวดเชื่อมแบบนี้ โอเคไหมครับให้คีบแบบนี้ แล้วก็ อันนี้คือเชื่อมแบบนี้ธรรมดา ถ้าเป็นดูดูมันมีร่องของมันตรงนี้ถ้าเป็น ร่องแบบนี้มีร่องนะตรงนี้เห็นไหม
มันมีร่องมันมีร่อง
นี่ปึ๊บ ก็แสดงว่าเป็นแบบนี้เชื่อมแบบนี้ เข้าใจปะเขาเรียกเชื่อมท่าขนานนอนแบบนี้ นะครับถ้าเป็นแบบนี้มีร่องตรงนี้นะครับนี่เนี่ย ก็เป็นการเชื่อมแบบ overhead เราพื้นฐานเบื้องต้น เราไม่เคยเรียนรู้อะไรเลยเข้าใจปะเราแค่ธรรมดาแค่นี้พอแค่นี้พอ ให้มันตั้งฉากกัน เข้าใจไหมครับตั้งฉาก แล้วแล้วทำการเคาะแล้วก็เขี่ย เคาะหรือเขี่ยตามใบงานของที่ครูบอกไว้ นะครับวันนี้เอาแค่นี้แหละ เคาะเขี่ยแล้วก็อาร์คหัวอาร์คท้ายเดี๋ยวครูอาร์คหัวอาร์คท้ายดู เข้าใจไหมครับแล้วก็โอเคทำงานปลอดภัยดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ยไม่เอาไม่ดีอย่างเงี้ยไม่เอา อย่างเงี้ยก็ไม่ได้
เกิน
เกิน ให้อยู่ในระดับอย่างเงี้ยโอเคเนี่ย เห็นไหมครับให้อยู่ในเงี้ยโอเคเนี่ยแหละโอเค ถ้ามันเกินมันอันตรายอย่างเงี้ยเกินมันอันตรายอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยอันตราย
เวลาวางมันจะช็อต
ใช่เวลาวางเวลาวางอ่ะมันอันตรายเนี่ยมันไม่ได้เวลาอันตราย อันตราย นะครับดังนั้นดังนั้นแค่นี้พอแค่นี้พอ นะครับ แค่นี้พอ ไม่โดนไม่อะไรนะครับขอโทษขอโทษขอโทษดังนั้นนะครับ เวลาเชื่อมเนี่ย ค่อยระวัง นะ ทุกวินาทีทุกเสี้ยววินาทีมีผลหมดนะครับดังนั้น จะทำอะไร จะอาร์คจะวางจะอะไรเราต้องมีสติหน่อยเข้าใจปะโอเคนะครับก็ หยิบอย่างนี้แบบนี้นะครับดูดูนะดูนะครับอย่างนี้ แล้วก็ ดังนั้น ดังนั้น เราจับให้ได้ฉากแบบนี้ นะครับ เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นแรกเลยนะครับชิ้นงาน ให้อยู่ประมาณนี้ ประมาณหนึ่งหนึ่งฟุตหนึ่งศอกแบบนี้ นะครับครูรู้ว่าเรากลัว สั่นอย่างเงี้ย กลัว อย่างเงี้ยไม่เอาอย่างเงี้ยกล้าก็กลัวอย่างเงี้ยไม่เอาไม่ดีด้วย แล้วมันจะอันตรายกับเราด้วย เข้าใจปะ ดังนั้น ตั้งสติตั้งตั้งตั้งใจให้มั่นว่าเออมันจะเกิดการอาร์คจะเกิดการลองแล้วนะครับประมาณนี้ ตัวตรงประมาณฟุตหนึ่ง ตัวตรงหยิบหน้ากากมา โน้มไป หน้ากากแบบนี้เอาดูหน้ากากปิดนะครับโน้มโน้ม แล้ว หน้ากากปิดเคาะเคาะหน้ากากปิดเคาะเอาไปเคาะเคาะ แบบนี้ครับเคาะเคาะเขี่ยเคาะเขี่ยเคาะเขี่ย แล้วก็อาร์คยาวต่อเนื่องแบบนี้ อาร์คยาวต่อเนื่อง อย่าให้ไฟดับ ระยะห่างประมาณสักสองมิล ตอนเนี้ยเคาะเคาะไปเขี่ยไปเคาะไปเขี่ยไป โอเคไหมครับวันนี้ ลองอาร์ค ลองเคาะลองเขี่ยได้ นะครับหน้ากากแบบนี้นะครับให้อยู่ประมาณ ประมาณฝ่ามือ ประมาณฝ่ามือ ถ้าเราอย่างนี้แน่นอนครับเจ็บตาควันเพื่ออะไรนี้จะโดนตาเรา ดังนั้นในในสถานีของของครู มันจะมีตัวดูดเข้าใจไหมดังนั้นก็ ตั้งท่าให้ได้ ก้ม หน้ากากปิดประมาณฝ่ามือ แล้วก็เคาะแล้วเขี่ยให้อาร์คยาวต่อเนื่อง โอเคไหมครับ นะครับได้นะดูดูไป จับท่าให้ได้ นะครับ โน้มไป หยิบหัวจับแบบนี้นะครับแล้วก็หน้ากากปิดเคาะเขี่ยเคาะเขี่ยเคาะเขี่ยแล้วก็อาร์คยาวต่อเนื่องแบบนี้ อาร์คยาวต่อเนื่อง แบบนี้ถูกต้อง โอเคไหมครับ โอเคนะ ดังนั้น ให้เราลองกับชิ้นงานลองตรงนี้ก่อนนะชิ้นงานลองเราก่อนอย่างนี้ให้ได้เกิดการเรียนรู้ก่อน แล้วก็มางานจริงของเราอันนี้ เราจะมีชิ้นงานดังนั้นชิ้นงานจริงของเรา วาง ให้มันเสมอกัน เดี๋ยวครูจะให้เราทำการแท็กเขาเรียกว่าแท็กนะครับก็คืออาร์คหัว ท้าย เข้าใจไหมครับ ดังนั้นเราเริ่มใหม่ ก็คือ ให้อาร์คลองที่โต๊ะก่อนหรือชิ้นงานรองก่อน อาร์คเสร็จปุ๊บเกิดความร้อน อาร์คเสร็จเกิดความร้อนเสร็จปุ๊บแล้วก็ยกมานี้ เข้าใจปะ อาร์คให้ร้อนติดก็ยกมาตรงนี้ นะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะครับเป็นแบบไหน จัดท่าให้ได้ ดูเสมอกันเอาค้อนเข้าสแลกมา แล้วก็ชิ้นงานรองมา วาง แล้วก็จัดท่าได้ก้มไป หน้ากากปิดเคาะ รูดไปรูดไปเกิดความร้อนเสร็จปุ๊บอาร์คมาชิ้นงาน ชิ้นงานไอ้สองชิ้นติดกันแล้วก็ยก แบบนี้
กูรู้ละ
เห็นไหมครับ
จะเห็น
ทำไม ทำไมถึงลองตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราใหม่ นะแล้วก็เพื่อที่ให้ความร้อนเกิดตรงปลายลวดเชื่อม ให้เกิดการอาร์คใช่ไหมครับแล้วก็ได้ที่แล้วก็ยกมาเพราะว่าเป็นการประกอบชิ้นงานตรงนี้นะครับแล้วก็ วางอย่างนี้แล้วก็เอาครีม จับงานร้อน ชิ้นงานเกิดความร้อนตรงนี้มันก็จะขยายดังนั้นเราก็ต้อง เคาะก่อน หรือมาเล็งตรงนี้ก่อน มาเล็งดูว่า มันได้ไหมตรงไหมซ้ายขวาได้ไหม หน้าหลังได้ไหมเสร็จปุ๊บก็ ก็มา มาอีกอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้นะครับเอาดู แล้วก็พลิกพลิกมา มาฝั่งนี้ ดูนะครับมาปุ๊บ ซ้ายขวาแล้วก็มาฝั่งนี้บิดบิดหมุนหน่อย แล้วก็มาฝั่งนี้เดี๋ยวครูจะเชื่อมตรงนี้ให้ดูนะครับก็ลองเหมือนเดิม วาง ลองเดี๋ยวเชื่อมตรงนี้นะครับก้มไป ก้มไปได้เคาะหน้ากากปิดเคาะไปปุ๊บเกิดความร้อนปุ๊บมาชิ้นชิ้นงาน ล้อมติดปุ๊บ แบบนี้ นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มา ทำการพลิกอีกฝั่งหนึ่ง พลิกฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ เคาะ วางลอง จับนี้
เฮ้ยมันขอลองใช้นี่
วางอันนี้ไวนะซ้ายขวาเลยนะครับ จัดท่าทางให้ได้ก้มเคาะ พักไป ซ้าย แล้วก็ขวา ดูน้ำหลอมละลายนะครับให้ติดกันแล้วก็ยกแบบนี้ ให้มันติดกัน นายอาร์คต่อเนื่องแล้วก็ติดกัน
อันนี้มันต้องทำให้เห็นแสงก่อนถึงจะ
อ่าดูดู เสร็จปุ๊บ ก็จะได้อย่างนี้มันก็จะหลอมละลาย หัวท้าย อันนี้ก็หัวท้าย เข้าใจไหม ดังนั้นได้แบบนี้แล้ว ก็มาทำความสะอาดพื้นตรงนี้ นะตรงนี้ นะครับให้ดี ให้เกิดกระแสไฟไหลต่อเนื่อง กับชิ้นงานของเรา ให้เอาฝั่งใดฝั่งหนึ่ง นะครับเป็นใบงานแรก อันนี้เป็นใบงานแรกนะครับเดี๋ยวครูจะทำการ อาร์ค เคาะไปปุ๊บ แล้วก็อาร์คอยู่กับที่ แล้วก็ค่อยเคลื่อนมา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 เรื่อยเคลื่อนมาเรื่อยเคลื่อนมาเรื่อยตามองค์ประกอบระยะห่างจากชิ้นงานลวดเชื่อม ความเร็วของการเชื่อม แล้วก็มุม หามุมอันนี้มุมเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นแบบไหนลักษณะท่าทางและการอาร์คตรงนี้ โอเคนะครับเอาดู เสร็จปุ๊บ ชิ้นงานลอง จัดท่าทางได้ เดี๋ยวเชื่อมตรงนี้นะครับตรงนี้ ก้ม หน้ากากปิดเคาะเคาะลอง ปึ๊บปึ๊บจนได้ที่มาชิ้นงานดูดูอาร์คไป อยู่ที่ครับเคลื่อนซ้ายมานิดนึง สม่ำเสมอกันระยะห่างจากชิ้นงานลวดเชื่อม ความเร็ว มุม เข้าหากลาง หยุดอยู่กลางหนึ่งสองแล้วก็ยก แบบนี้ครับร้อนแดงส้ม แล้วจะเป็นสีดำ ให้เป็นสีดำนะครับ เราจะไปเคาะ เลยไม่ได้ตรงนี้ ให้เป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็เวลาเคาะเอียงหน่อย เอียงอย่างนี้ก็ได้หรือเอียงแบบนี้ก็ได้นะครับให้ให้เป็นอย่างนี้เคาะค่อยๆเคาะออกมาอย่างนี้มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้การหลอมละลาย ซึมหาทั้งแนวอย่างนี้ โอเคไหมครับเอาดูใหม่ดูใหม่ ดูใหม่ครับดูใหม่ ดูใหม่นะเดี๋ยวอาร์คตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ลวดเชื่อมนะครับถ้ามันเกิดหมดเส้นหรือประมาณนิ้วนิ้วครึ่งอย่างเงี้ย เปลี่ยนได้นะครับมาใส่ในถังหรือเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็มาใส่ ใส่ลวดเชื่อมแบบแบบนี้หางลวดเชื่อมแบบนี้ โอเคไหมครับ แล้วก็มาลองงานลองตรงนี้เสร็จปุ๊บร้อนแล้วก็มาตรงนี้ นะเป็นการฝึกเริ่มใหม่ๆนะแบบเรานะครับแต่ถ้ามืออาชีพจริงเลยเขาเชื่อมกับชิ้นงานเลย เข้าใจปะดังนั้นเราลองใหม่ไม่มีปัญหานะก็ลองแล้วก็มาตรงนี้ จัดท่าทางได้ได้ ลวดเชื่อม ก็ไป เคาะอาร์คเคาะเคาะไป มาชิ้นงานอาร์คไป อาร์คไปอยู่กับที่ เลื่อนมา เลื่อนมาสม่ำเสมอครับระยะห่างได้สม่ำเสมอ ความเร็วสม่ำเสมอกัน มาที่จุดเริ่มต้นปุ๊บวนมาจุดเริ่มต้นเข้าหากลางหนึ่งสองสามแล้วก็ยก แบบนี้ ครูจะ ทำการอาร์ค แบบ แบบนี้ครับดู ครูจะอาร์คแบบนี้ อาร์คปุ๊บ ลองนี้ก่อน อาร์คปุ๊บเนี่ยอยู่กับที่ ลวดเชื่อมมันก็หดไป อันนี้แหละความยาก นะครับระยะห่างจากชิ้นงานลวดเชื่อม ความเร็วได้ได้ที่แล้ว เคลื่อนเคลื่อนไปช้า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 ๆไปเรื่อยเรื่อยหรือหรือสายก็ได้สายก็ได้ไปเรื่อยเรื่อยมาถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บเข้าหากลาง ยกมาตรงกลาง ไอ้ลวดเชื่อมก็หดไปใช่ไหมครับเราก็ต้องเติมไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็นับในใจหนึ่งสองสามแล้วก็ยกขึ้นมา เข้าใจปะแล้วก็เวลาเคาะ เป็นแบบนี้เคาะง่าย อันนี้ ดูนะเคาะออกง่าย ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้ แบบผิดวิธีเป็นแบบนี้ครับเอาดู ผิดวิธีตรงนี้นะครับ ดู เคาะเคลียร์ มาที่ชิ้นงานอาร์คไป อย่างนี้ครับ อย่างนี้ผิดนะครับดูอย่างนี้ผิดนะครับอยู่อยู่กับที่ไม่เคลื่อนไปไหนเลย แล้วก็ทำการยกอย่างนี้ ไม่ได้ เข้าใจไหม ไม่ได้อยู่กับที่เอ้าอาจารย์มันก็อาร์คตลอดเลยไม่ได้ได้ไงอ่ะ ดู ร้อนแดง ส้มแล้วเป็นสีดำให้เป็นสีดำนะครับอย่างนี้เคาะไม่ได้นะถ้าจะโดนโดนตัวเรานะครับอันตรายเอียงหน่อยอย่างนี้ไม่เอานะเอียงนี้หน่อยเคาะไปเนี่ย เป็นแบบนี้ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้ไม่มีคะแนนเลย มันต้องหลอมแบบนี้ เข้าหาแบบนี้อย่างนี้ไม่เอาถือว่าไม่ผ่าน เข้าใจปะดังนั้นต้องเป็นแบบนี้หรืออีกวิธีหนึ่งที่ไม่ได้นะครับก็คือ แบบ สายอย่างรวดเร็วดูดู สายตรงนี้อย่างรวดเร็ว เป็นแบบไหนดู ตรงนี้นะแบบไม่ได้นะผิดนะแบบผิดนะดู ก้มมา เคาะ ชิ้นงาน แบบนี้ครับอยู่กับที่ แล้วก็เป็นแบบนี้เลย อย่างเงี้ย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 สั่นสั่นสั่นอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ใส่ไวๆแล้วก็ทำการยก ไม่ได้ นะครับร้อนแดง ส้มสีดำ แล้วก็เป็น ให้ดำก่อนนะครับให้ดำ อันนี้นะครับ ไม่ได้ผิดวิธีสั่นอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยอันนี้เฉยอยู่กันที่ เข้าใจไหมเคาะมาเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ย ไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่หลอมติดแบบนี้ นะครับดูดู ดู ที่ถูกต้องเป็นแบบไหนดู ระยะห่างความเร็ว แล้วก็มุม ให้เราปัดกวาดทำความสะอาดพื้นก่อนไม่งั้นมันจะติดติดดับดับเข้าใจปะดังนั้นวาง ดูให้ดีนะเป็นแบบนี้นะครับ วางเดี๋ยวเชื่อมตรงนี้ ท่าทาง เคาะ เคาะชิ้นงานเคาะไปหน้ากากปิดเคาะ มาชิ้นงานอาร์คไป อยู่กับที่ครับเคลื่อนมา เลื่อนมา เลื่อนมาเรื่อย เลื่อนมาเรื่อย เข้าหากลาง หนึ่งสองแล้วก็ยก เห็นไหม วนค่อยๆวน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 มาเรื่อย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 มาถึงจุดเริ่มต้นเข้าหากลาง หนึ่งสองสามแล้วก็ยก มันก็จะเคาะง่ายแล้วก็จะออกการหลอมละลายแบบนี้ เนี่ยออกมาอย่างเงี้ยหลอมละลายแบบนี้ เห็นไหมครับ
ค่อยๆวน
ค่อยๆวนคล้ายๆไอศครีมอ่ะ เลื่อนมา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 ครีมโค้ดอ่ะ ใช่ไหมครบรอบจบสม่ำเสมอกัน มาตรงกลางหนึ่งสองเพื่อจะเติมเต็มไงหนึ่งสองสามแล้วก็ยกขึ้นมา โอเคไหมครับ ลองฝึกกันดู ลองทำกันดู ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ถูกต้องนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไง ถ้าไม่ได้หรือติดอะไรก็ลองมาเทียบกับครู แล้วก็ลองมาถามเพื่อนถามครูโอเคไหมครับลองฝึกลองทำดูกันนะครับ ทำงานปลอดภัยครับขอบคุณมากครับทุกคน
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เนาะ